สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องเด้อ
มา
ยังเด็กเมื่อกี้กินข้าววะเนี่ย
ปวดออกสมองก็ มาสมมาแม่พี่น้องเอ้ย
มาสบายดีพี่น้อง
เดี๋ยว
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ก็นิดนึงเนาะพี่น้อง
ตั้งเสาซอยเพิ่นแล้วก็บ่ได้เคยใกล้เพิ่นเลย
ยังบ่ทันได้เงิน
มาซอยพ่อ ไปเห็นหน้า
ตะอ้น
พ่อหึงแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ก็เฮ็ดน้ำขี้มินเด้อพี่น้องเตรียมสมมา
นั่นแหละ อ่ะสบายดีกันเด้อแม่กับมือซัดวันดีแหละมื้อนี้
เดี๋ยวมันนี่
ที่ได้มา
พี่น้องพี่น้อง
แหละ
เดียว
ขี้มินเด้อพี่น้องเด้อ
มาอยู่
เด้อพี่น้องเด้อนำขี้มินก็
เดี๋ยว
นี่ก็น้ำหอมพี่น้องเอ้ย
กินกับพี่น้องตัวเองนะมานั่งคอปูคอปลาเนี่ย กินมันบ่คือเนาะเขาขนาดว่าเขามีหยังเขากินมันก็บ่คือมันกลัวกัน ซื้อเบียร์มันกิน มันเอาเสียพักมาให้กันมัน50
ดอกไม้หาขู่เด้อพี่น้องเด้อเทียนหาดอก
ดอกคูณดอกคำดอกคูณจ้า เฮ็ดคันหาให้กาหน้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
เอาลอง
เลยสิพาเพิ่นเฮ็ด
น้ำหอม แล้วขวดมันเหลือง
มันแน่นแต่ไกล
อีกเรียบร้อยเด้อพี่น้องคันหาเด้อ
เอามาคุณแม่คุณแม่มานั่งบาดนี้ เรียบร้อย สมมัดสมมาเจ้าเด้อ
ที่บดี
ที่บ่ดี
แม่ขอโทษขออภัยแล้ว
ให้แม่ขอยกโทษเพราะ
ขอ
กาหน้าก็บ่เคยจักเถื่อเลยพี่น้อง
ว่าไปสั่ง ได้ก็ว่าได้ก็ได้
เออนั่นแล้วอันนี้ว่างในตักเรานี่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 เอาว้าวว้าวว้าวซะก่อนเลยจังว่าง ว้าวซะก่อน
เอาแม่เอาพอสมมาเลยเด้อแม่เด้อ
ว่าความดีๆนะปีใหม่ได้
สิ่ง
ปีใหม่ได้สิ่งที่เขาทำดีกับเจ้าเนาะ
เอาหูสีกำ
เออเขาสิกรรมเนี่ยเขา
เอาบ่เป็นหยังลูกเอ้ยก็ขอให้คุณเจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะขายง่ายมือให้ขึ้น
แม่พ่อแม่ว่าแม่ของเรา
หาเงินหาคำก็ให้ลูกให้ลงเท่ากันหน้านั่งตะอุ่น ให้อยู่ดีมีแห้งได้ผิด
ให้
ต่อเทียงกัน
สมมาปรารถนาได้
ไปนำปีเก่า
ได้สมปรารถนา
มันดีนั่น ปีใหม่มาฮอดแล้วก็ให้ มีแต่สิ่งดีๆและตอบสนองสิ่งเจ้าเด้อ อยากเว้า
วันนี้ก็เป็นมื้ออันคันวันดีเลย
หาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น
แม่นแหละมือสั้นวันดี มือสั้นวันสอบมือประกอบวันงามคือเป็นว่า
แม่แล้วการหาว่าบ่เป็น
จะได้ก็ให้สุขเจ้าอยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพแข็งแรง คิดนักกับสุขภาพแหละมาก่อนเนาะเงินคำก็คือว่า ขอให้
ทางเด่น
สมความมุ่งมั่นปรารถนาเงินคำที่เจ้าค่ะเจ้า ไปมาค่ะขายงายมือเฮ็ดธุรกิจน้ำที่ท้องก็ให้อยู่ให้ลงเด้อเด้อ
เอา โอ้ยขอโชคดีนะ
เอา
เอาค่ะ
กลับมาเนาะ กลับมาเนาะ
เอากระกราบแม่แหล้ว เออ
เอาแก้ตัวมาบ่
ต่อเลยนะ
ต่อเลยบ่ มา สมมาแม่ก่อน
เออพลังเขาว่าพลัง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อแม่เด้อ โรคภัยยังก็ให้หายรอดไปอย่าได้มาใกล้
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ให้อยู่เป็นลมโพลมไทรลูกหลานนานๆดนๆไป ให้ได้อัน เลี้ยงลูกเลี้ยงเลนกูแล้ว <laughs> เลี้ยงหลานเลี้ยงเลน
เอา
มามาประยุทธ์มานี่
เอา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้ออย่าเจ็บอย่าไข้เจ็บไข้ก็ให้หายให้เศร้าไวๆเด้อ อยู่เป็นลมโพลมไทรลูกหลาน ไปนานๆดนๆล่ะ
กล้ากันบ่
บ่ตัวเป็นมือกล้องให้พี่น้อง
เอามามาบัดนี้
เข้าไปเข้าไปหนุ่ม
มามา
อานางอุ่นเอ้ยเจ้า
เอาแต่ สมมากับ
มีแห้ง
ๆอ้าว
มามาหลังมามาเจอกันแล้ว
บ่ภาพ เป็นไงเงิบเนาะ
มาสมมาแม่
ไปดีเด้อพี่น้อง
เอาบัดนี้ภาพส่งภาพ
ได้ช่างลี่เอ้ย
เดี๋ยวเอาคันก่อนเอาคันก่อนเอาคันก่อน
เอาว่าเป็นอยู่บ่ไปดิ
เอาคันก่อน
เฮ็ดบ้วนกี่แก้วแล้วพี่น้อง
เจ็ดบัดนี้
ลูกชายกับขอสมมาแม่เด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อ
สาธุคนปากคนเราเอ้ย
โรคไข้ก็ขอให้เศร้าไวๆเด้อ เพราะว่าก็ว่าบ่ค่อยเป็นเด้อพี่น้อง
ได้แล้ว
ว่าบ่เป็นในเรื่องอื่นยังว่าเป็นเนาะ
มาถือตักเราบัดนี้มาถือตักเนาะ มือหัวตีนเรา กลับสามเถื่อสามเถื่อ
เรื่องอื่นยากเว้ายากๆยังเว้าเป็นเนาะ
ดีเด้อมาสู่เจ้าเด้อ คนรักเลยมาใส่คนใบเลยมาปั่นได้ที่เจ้าเด้อ
กดตีนคนแม่
ปีใหม่มาฮอดแล้วมีแนวดีๆแนวบุรีไปนำที่เก่าเลยเจ้า
เอาคิวต่อไปบัดนี้คิวต่อไป
ครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อ
เอาแม่เอาขอสมมาเจ้าได้ไหม
<laughs>
ป้าน้องเคยเห็นบดีนั่นก็
ขอโทษ
ขอไปได้ไหมขอ
ให้แม่อโหสิกรรมให้
อันนี้เป็นลูกชายหลาน
ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งนะแม่ปีใหม่ปีมั่น
นี่พลังนี่
อยู่กับลูกตลอด
ฝรั่งเว่าเป็นได้พี่น้อง <laughs> ฝรั่งยังเว่าเป็นได้
องค์ชายไม่ใช่เลยพม่านะองค์ชาย
ก็อยากเป็นมันเลยพี่น้อง
นะ
ได้แล้วสำนีกะแม่เราก็อบอุ่นแล้วดีมกดีใจแล้ว <laughs> มาบาดนี้มาบาดนี้คิ้วไผบาดนี้
เสือใหญ่เลย
เอาเสือใหญ่บ่
พ่อสมมาแม่
พ่อเพิ่นก็บ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เหลือแต่แม่ก็เลยเฮ็ดทอดแต่แม่
อโหสิกรรมนะ
เพราะว่ามื้อนี้ไทเฮายังสิเฮ็ดผูกแขนกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็เฮาเฮ็ดสมมาซะก่อน ลูกหลานสมมาก่อน
หดน้ำมานี่
เฮ็ดสมมา
ไปเข้าไปหด
หดล้างมือล้างตีนเพิ่นพี่น้อง
มา
อยู่ดีมีแฮงแม่เอ้ย เจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้หาย
ขออยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เลี้ยงเด้อ
กระตูด เอา สงสง
โอ้ น้ำ
อันนี้เบากระตูด เบาโตดอัน เบาโตดมาส่งอันแม่เวียงเอา
หมดตีน หมดตีนแล้วก็
เอาเด่นดิ
พอแล้ว
หนาวแล้วบัดนี้
ได้แล้ว ได้แล้ว
เอาไปโหเนี่ย เมาเหล้าเลย
ไปกะหน้ามาแม่สิหด
เอา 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 เบิดน้ำอบน้ำหอม
แพงได้
ปีใหญ่มาเนี่ยเบิดรถลิขสิทธิ์
เออ ค้าขายง่ายมือไปไปมาๆ ก็ให้ตลอดปลอดภัยสู่กัน ไปเป็นมาปัดเป็น
สาธุแม่ อันนี้ก็ได้สมมาสมมาก็แล้วเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาสิมียังอีกอันมัดแขนเด้อจ้าพี่น้อง
ตามช่องบ่าวภาพพาลุยเด้อพี่น้อง หรือทางตาอ้นบ่
รอเบิ่งติดตามของแต่ละช่องนั่นแหละพี่น้อง ว่าสิลงช่องใดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
รอเบิ่ง ลูกอย่าดึงได้ดึงแม่ แม่จับกล้องอยู่
โอ้ พอจะให้เนาะ บัดเดียว
มีทางใดแล้วมีแต่พี่น้องเฮาเองนี่แหละพี่น้อง
จะแต่งแล้วว่าพาขวัญค่ะ
มีแต่ญาติพี่น้อง
แต่งแล้ว เรียบร้อย
ก็บ่เรียบร้อยปานใดแล้ว
แม่
ปานใดแล้ว
แต่งขาแล้ว
ถ้างานใดก็ขอโทษขออภัยนะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามช่องกาหน้าเด้อ
ลาปานใดก็ลาแล้ว ลำใดก็มี
ปีใหม่นี่ก็ขออวยพรให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้า เอาบ่ภาพ
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
ลาไปก่อนจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ น้องลุง น้องลุง ลาป้าลุงนะลูก
แม่น้องขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องลุงคนน่ารักด้วยจ้า บ๊ายบาย
ลุงก็ว่าเรา